สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้า คลิปนี้นะคะถ่ายลงไว้วันจันทร์ที่สองกันยายนนะคะ แพ็คจัดส่งให้วันนี้ได้เลยนะ เช้านี้มีมาเพิ่มเติมให้สิบเซตนะคะ จะเป็นไม้กระถางหกนิ้วทั้งสามต้น หนึ่งเซตจะมีสามต้น แต่เป็นไม้กระถางหกนิ้วนะคะ เป็นไม้ต้นใหญ่ ให้ไปสามต้นเลย มีไม้ด่างไม้ป้ายด้วยนะคะ ราคาสองร้อยแปดสิบห้าบาท เซตละสองร้อยแปดสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ ส่งฟรี มีปลายทางให้ด้วย เฉลี่ยตกต้นไม่ถึงร้อยเองลูกค้า ส่งฟรีอีกต่างหากนะคะ แล้วก็ใครที่ ซี เอฟ คลิปนี้นะคะ มีของแถมให้เป็นชุดปากกา แล้วก็ป้ายเขียนชื่อบอนนะคะ สำหรับเอ่อเซตของวันนี้นะคะ หนึ่งเซตก็ได้ไปหนึ่งชุด ลูกค้ารับสองเซตเอาไปเลยสองชุดนะคะ แถมให้ต่อเซตเลยนะคะ ก็ สนใจเซตไหนโทรหาแม่ค้าได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะ มี Facebook สั่งทางเฟซได้เลย เป็นเพื่อนในเฟซอยู่แล้วสั่งทางเฟซ ใครมีไลน์แม่ค้าอยู่แล้วพิมพ์ในไลน์ได้เลย พิมพ์มาก็ได้ บันทึกเสียงมาก็ได้ หรือเขียนใส่กระดาษแล้วถ่ายรูปมาก็ได้ ได้หมดนะคะ ได้หมด หรือว่าลูกค้าไม่มีเฟซไม่มีไลน์ก็โทรมาสั่งซื้อกับแม่ค้าได้เบอร์นี้นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด นะคะ โทรมาคุยกันได้ถูกใจเซตไหนนะคะ สะดวกโอนหรือปลายทางนะคะ แล้วก็ แจ้งชื่อที่อยู่ให้ชัดเจน เดี๋ยวแม่ค้าจดนะคะ จะได้สรุปยอดแล้วก็แจ้งรอบส่งให้นะคะ คลิปนี้ไม้จัดเซตจ้ะ ใบกัมปูมีของอยู่นะ สามารถสั่งได้หนึ่งกล่องบรรจุห้ากิโลโอนอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบปลายทางหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ปลายทางรับสิบกิโลจะอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะ มีปลายทางให้นะ เอามาเริ่มกันเซตที่หนึ่งจ้ะเซตที่หนึ่งให้เป็นมณีสีนินนะคะหนึ่งต้น กระถางหกนิ้วทั้งหมดนะ ต้นนี้ทองสยามจ้ะ มีเชื้อด่างนะ แต่ยังใบใบล่าสุดนี้มานิดเดียวนะคะ เอาไปเลี้ยงไปไปเลี้ยงต่อไปลุ้นเอาได้เลย เฉลี่ยตกต้นไม่ถึงร้อยลูกค้า แล้วก็อันนี้เป็นเศรษฐีเงินล้านหรือว่าปราสาททองด่างนั่นเองนะคะสามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่หนึ่งจ้า ต่อมาเซตที่สองนะคะ ก็จะให้เป็น อ่าฉัตรทินกรนะคะหนึ่งต้น มณีมรกตค่ะหนึ่งต้นนะคะ ด่างมาแล้ว แล้วก็จะมีเป็นบุษริน บุษรินนะคะ อีกหนึ่งต้นติดด่างมาแล้วเช่นเดียวกันนะคะสามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สองนะคะสองแปดห้าเองลูกค้าส่งฟรีด้วยมีปลายทางให้ด้วยเฉลี่ยตกต้นไม่ถึงร้อยนะ ได้ของแถมติดไม้ติดมือไปด้วยนะคะ คุ้มแน่นอนสั่งปุ๊บส่งปั๊บวันนี้เลยนะคะ ต่อมาเซตที่สามเซตที่สามให้เป็นม่วงเจริญนะคะหนึ่งต้น อันนี้เป็นไก่แก้วมาลัยทองนะคะหนึ่งต้นจ้ะ กระถางนี้เป็นโชคล่ำซำอยู่คู่กับเท้ากบิลพรหมนะคะ ให้ไปด้วย สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สามจ้ะ ต่อมานะคะ เซตที่สี่ เซตที่สี่ต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะ สวยมากนะคะ เป็นลูกไม้เป็นทรงใบคล้ายๆสายพระเนตรเลยทรงใบกว้างๆนะคะ ปลายใบยาวนะคะ ใหญ่สวยเลยล่ะนะคะ เอาไปหนึ่งต้นให้ไปด้วยเป็นลูกไม้นะ เป็นไม้ยังไม่มีชื่อนะคะ แต่ว่าหน้าสวย แล้วก็อันนี้เป็นโวเคโนแผลงนะคะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าภูเขาไฟฟูจินะคะ ให้ไปด้วยในเซต แล้วก็จะมีเป็นเทวีสุริยานะคะ อีกหนึ่งต้นติดด่างมาแล้วแบบนี้เลย สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สี่นะคะ เซตที่สี่ ต่อมาเซตที่ห้าจ้ะ เซตที่ห้าจะมีเป็นอุสามณีนะคะ อยู่คู่กับไม้เหลือง ไม้เหลืองตัวนี้มีชื่อแต่แม่ค้ายังนึกไม่ออกนะ ลูกค้าไปแยกเอาได้เลยต้นนี้เป็นพรเจ้าสัวนะคะ ด่างแดงแบบนี้เลย และอันนี้เป็นบอนกาบชื่อว่าเทพคีรีนะคะ มีติดด่างมาแล้วทุกใบแต่ใบล่าสุดเขาหลุดนะ ลูกค้าไปเลี้ยงต่อไปดูหน้าไม้ต่อได้เลยนะคะ สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ห้าจ้ะ ต่อมาเซตที่หกนะคะ ให้เป็นรัตนบารมีจ้ะ ต้นนี้นะคะ หนึ่งต้น นาราทัศน์นะคะ หนึ่งต้น แล้วก็เป็นฉัตรทินกรอีกหนึ่งต้น สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่หกค่ะ คุ้มทุกเซตลูกค้า สองร้อยแปดสิบห้า บาทเท่านั้นส่งฟรีนะคะ มีปลายทางให้สะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้เลย สำรองเซตในใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ เผื่อลูกค้าใจตรงกัน เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาย้อนกลับมาดูใหม่ภายหลัง ส่วนท่านใดที่ไม่ทันนะคะ ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ แม่ค้ามีคลิปอัปเดตลงให้เรื่อยๆ โปรโมชั่นดีๆหมุนเวียนมาให้เรื่อยๆนะคะ ต่อมามาดูกันที่เซตที่เจ็ดจะให้เป็นอึ่งสยามนะหนึ่งต้น พระยาดำรงราชานุภาพจ้ะหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็เป็น เทวีสุริยาอีกหนึ่งต้น สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่เจ็ด ได้ชุดของแถมด้วยนะลูกค้า ทุกๆเซตนะคะ ได้ของแถมเป็นปากกาแล้วก็ป้ายเขียนชื่อบอน ป้ายนี้จะให้ไปสิบอันนะคะ แล้วก็ปากกาหนึ่งแท่งนะคะ ในทุกๆเซตเลย ต่อมาเซตที่แปดนะคะ เซตที่แปดให้เป็นนางรากษสเทวีนะคะ ป้ายสวยๆหนึ่งต้น อันนี้เป็น ศรีกาญจนานะคะ เจนสองนะ ด่างมาทุกใบนะคะ แต่ใบบนๆนี้ก็ก็ด่าง แต่ว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่ ลูกค้าก็เอาไปฟอร์มดูได้เลยนะคะ ติดด่างอยู่แล้วต้นนี้นะคะ สวยแน่นอน แล้วก็เป็นบุษรินนะคะ ตัวนี้มีเชื้อด่าง ด่างชมพูสวยๆแบบนี้เลย ต้นใหญ่นะคะ ไป up size นะคะ แล้วก็ รอดูใบใหม่เขาเปิดมาได้เลยนะจ๊ะ สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่แปดจ้ะ ต่อมาเซตที่เก้านะคะ เซตที่เก้าให้เป็น ต้นนี้บุพเพสันนิวาส บุพเพสันนิวาสนะคะ ติดด่างมาแล้วนะ ต้นใหญ่เลยไปอัพขึ้นเก้าขึ้นสิบได้เลยลูกค้าหนึ่งต้นมณีล้อมเพชรจ้าหนึ่งต้นเป็นหน้าปกตินะคะ ติดด่างมาแล้วแบบนี้ แล้วก็ต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้หน้าแดงๆสวยมากนะคะ ทรงใบสวย ใบตึงสวยเลยล่ะนะคะ ให้ไปด้วยหนึ่งกระถางไปอัพขึ้นเก้าขึ้นสิบได้เลยฟอร์มใหญ่ๆสามต้นนี้นะคะ จัดอยู่ในเซตที่เก้าจ้า ต่อมาเซตที่สิบเซตสุดท้ายนะคะ ให้เป็นพรเจ้าสัวจ้ะหนึ่งต้นด่างแดงๆแบบนี้เลย อันนี้เป็นเศรษฐีเรือทองนะคะหนึ่งต้นมีเชื้อติดสะกิดด่างมาแล้วแบบนี้นะ แล้วก็อันนี้ให้เป็นร่ำรวยนะคะ ร่ำรวย ป้ายมาแล้วทุกใบแบบนี้อีกหนึ่งต้น สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบจ้า เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีอัปเดตเพิ่มเติมให้ทั้งหมดสิบเซตนะคะ เซตละสองแปดห้าเท่านั้นส่งฟรีมีปลายทางให้ด้วย พร้อมจัดส่งให้วันนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าถูกใจเซตไหนโทรหาแม่ค้านะนะคะ สั่งเอ่อทักหาแม่ค้าก่อนสักไม่เกินบ่ายโมงนะ ไม่เกินเที่ยงนะคะ ไม่เกินบ่ายโมงประมาณนี้เพราะมันต้องใช้เวลาในการแพ็คเนาะถ้าใครไม่ทันอย่าลืมฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยจ้าสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้จ้ะเช่นเคยค่ะ มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ